ครับสวัสดีครับวันนี้ทางช่องพี่แรมหลานนาคานะครับมีโอกาสนะครับมาเยี่ยมนะครับ คุณแม่อีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านก็ สู้ชีวิตมาพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้ท่านก็ได้ได้ติดโซลาร์เซลล์นะครับ นะแล้วก็ทำเป็นปลูกหญ้านะครับคือน่าสนใจนะครับตอนนี้ท่านก็อยู่คนเดียวกับยายนะครับ ครับคุณแม่ครับขอสวัสดีครับเมื่อนี้ผมขอทำรายการเด้อ
จ้าสวัสดีจ้า
ขออนุญาตเนาะแม่เนาะ
จ้า
คุณแม่เอ่อเลี้ยงน้ำมาจากไหนเนาะครับซื้อเสียงเลี้ยงน้ำ
โอ้ชื่อเสียงอันชื่ออันแม่นิพาธรพรหมพุทธค่าแต่ว่าชื่อเอิ้นน้ำบ้านเขากะ
อืม
แม่น้อย
น้อยๆเนาะ
แม่น้อยแม่นางน้อยแล้วแต่ผู้สิเอิ้น
อืมน้ำน้ำไหลไปทางไหนครับเนี่ย
น้ำไหลออกนี่จ้ะ
เมื่อกี้
บ่ทันได้โตบ่ทันต่อว่าสิเอาไป
ไปไปเฮ้ยน้ำมาไปเฮ้ย
ไปเถียงมาแล้วจ้ะ
เห็นปะ
แต่ว่ามื้อนี้มันบ่แดดมันสิมาส่ำใด
ครับ
เพราะว่า
เมื่อนี้ครับผมก็มาเยี่ยมแม่เนี่ยก็คือว่าจุดประสงค์ก็อยากมาเบิ่งความ อ่าการที่เขาเฮ็ดให้เนาะครับเนาะว่าเฮ็ด แนวใดแน่นะครับเมื่อนี้เพื่อว่าให้ผู้ติดตามในช่องแรมหลานนาคาได้ศึกษานะครับ เพราะว่าผมก็ไปหลายที่นะไปหลายบุคคลไปหลายหม่องนะครับโปรเจกต์ดีๆแม่ๆที่มองเห็นอยู่นี่เป็นบ่อนะครับเนาะ
จ้า
อืมบ่อในจุดนี้แม่เอาอย่างลง
อ๋อมีเอาปลาจ้ะ
ปลาอย่าง
มีปลาสามอย่างจ้ะปลาปลาหมอแล้วก็ปลานิล
ครับ
กับปลาดุกจ้ะ
ครับครับเชิญแม่เออ เดินตามสบายได้แม่เด้อมื้อนี้มื้อนี้ก็ถือว่าผมมีโอกาส
จ้ะ
มาถ่ายทำพักปอดนี่
อ๋อ
คือได้เอาลงพร้อมมันสิบ่เต็มบ่มันสิบ่ก่อกวนพวก
อ๋อ ผักปอดนี่ตะกี้บ่มี
อืม
บัดนี้ก็สิได้มาลงนี่ก็คือเลี้ยงปลานี่ล่ะ เพราะว่าผักนี่มันสิมีออกซิเจนให้ปลากินให้ปลาอยู่ได้นะ
อืม ให้มันพัก
ให้มันจ้ะให้มันจ้ะให้มันสมบูรณ์
พักฮ้อน อื
มันสิมีอากาศ
ม อันนี้ก็จะเป็น
ออกซิเจนของมัน
ต้นหอมนะแม่นะหอมเอาเขาเอิ้นหอมอย่างมันคือมีดอก
อ๋อผักอันผักบัวบ้านเฮาผักบัวเลยจ้ะ
ผักหอมบัวเตะ
จ้ะแต่ว่าอันนี้หอมตรงนี้มันดอกใหญ่แล้ว
อืมครับอันนี้ก็จะเป็นผักซีเห็นปะ
จ้ะหอมป้อมผักซีกินจ้ะ
นี่ผักซี ผักซีจีนนี่เขาเอาไอ้ปุ๋ยปุ๋ยคอกเนาะ
จ้ะ จ้า
แม่นปะ
จ้าปุ๋ยคอก อันนี้ก็
ผมเห็นห้าลังหม่องเพื่อนเอาไอ้ จุลินทรีย์เห็นไหม
จ้า
โอ้ยมันหน่วยบักอันนี้มันคือแดงดีแท้
มันอยากอันหมดแน่แล้วมัน มันอยากแก้มแน่หมดแล้วอีหยังก็ได้
อืมครับ
มัน
นี่ก็คือว่าการเป็นอยู่อยู่ในสวนเขานะครับเนาะ
จ้า
ทำให้มีเอ่อ
ปลา
อาหารได้แล้วก็เฮ็ดเองได้กระชังนี่เฮาประกอบท่อ พี วี ซี เข้าให้มันเป็นโค้งแล้วเฮาก็ใส่ด่างเขียวอ้อม
จ้าเฮ็ดเองจ้า
เฮ็ดเองเลย
จ้า
ก็ใส่กาวใส่หยังต่อธรรมดาพวกสามสามทาง
อืมจ้าบ่มีกาวจ้าเวลาเฮาเวลาที่เฮาเอาปลาออกแล้วมันจะได้ถอดง่าย
อืม
เอาขึ้นง่ายถอดง่ายจ้า
ถอดเก็บบัดนี้
จ้า
ยามนั้นเฮาก็ประกอบลงไหม
จ้าเอาไปทำความสะอาดแล้วก็พักน้ำให้น้ำ
อืม
อันนี้จักหน้อยแล้วเราก็ค่อยเอาปลาลงใหม่
ครับปลาที่ปล่อยมันเป็นปลาประเภทใดครับแม่
อันบ่อนี่ปลาหมอนะจ้า
อืมปล่อยโดนไปปล่อยระยะเวลา
ปล่อยประมาณนั้นก่อนปีใหม่นี่จ้ะแป๊บหนึ่งนี่
กระตัวใหญ่อยู่เด้นะ
ตัวใหญ่แล้วจับกินใกล้หมดแล้วนี่
บัดที่นี่มีพรรคพวกมาขอซื้ออหย่างบ่เขาฮู้ข่าวบ่
อ๋อยังบ่ทันได้มีจ้ะเพิ่งเพิ่งเฮ็ดมา
เฮ็ดกินเอง
ก็จ้ะเฮ็ดไว้แต่กิน
อืม
ก็มีปลานิล
นี่คือน่าสนใจครับเพราะว่า <coughs> หลังหม่องที่ผมไปมันบ่ได้มีกระชังแบบนี้การที่เฮ็ดกระชังนี่เราสามารถเฮ็ดเองได้วัดขนาดที่เอาเท่าใดเท่าใดเห็นบ่
จ้า
แล้วก็ตัดเอาทองแน่เอาไม้ไผ่แน่เฮ็ดเออถือว่าเขาท่าดีครับผมเขาท่าดีนะครับอันนี้คือผักอหย่างนี้แม่นี่
โอ้ปลูกบักแตงกลัวไว้แต่กินไปสั่นละอยู่ผู้เดียวก็เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินพอบ่ได้ซื้อเพิ่นน่ะจ้ะ
อืม โอ้ครับ
เฮ็ดไปตามเจ้าของมีกำลังผู้เดียวเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็
อืมเห็นแม่อยู่กับยายนะครับเนาะเอายายมาเลี้ยง
จ้า
ก็โอเคเลยครับถือว่าเราเป็นแบบอย่างได้เพราะว่าบางคนเนี่ยมันจะมีข้อดีต่างกันแต่ละไฮเด้อไฮนึงก็เป็นจุดจุดเด่นแต่ของแม่นี่เป็นกระชังปลาเนาะ
จ้าแล้วก็เลี้ยงควายเสริมนำ
อืมเดี๋ยว เลี้ยงเลี้ยงควายปะเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งควายปะ
จ้า
ครับผมเห็นว่าในจุดนี้เป็นเถียงนาเนาะครับเนาะก็เฮ็ดเป็นโซลาร์เซลล์เอามาติดนะครับเนาะเพราะว่าบางเทีเขาอยากใส่ไฟชาร์จมือถืออย่างเสียนบ่
จ้า จ้า
บ่เอาขึ้นทั้งหลังคาเฮ้ยจังใด
โอ้บ่มีคนเอาขึ้นให้ไหมจ้าอยู่ผู้เดียวก็เลยต้องเอาตั้งแดดอยู่ทั้งใดก็แบกไปทั้งนั้น <laughs> จ้า
อ๋อ แล้วก็ อืมครับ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  เดี๋ยวผมจะให้แม่ฝากเบอร์โทรไว้น้ำดอกว่าไอ้เพื่อข้าเจ้าชีมาเบิ่งงานนะครับเนาะเห็นว่ามีงัวมีควายคือว่าต้องการอยากสิขายน้ำให้จังไดแม่
จ้า โอ้คันมีผู้ซื้อก็ขายอยู่
แม่นบ่
จ้าขาย
ป่ะเดี๋ยวลองไปเบิ่งดู
จ้าจ้า
ไปควายเวลายามคืนอยากเอามาเข้ามานี่นี่แม่นบ่
จ้า จ้า
อืม
คอกควายใส่ไว้เฟียงไว้หยัง
เฟียงเนี่ยเป็นเฟียงแห้งยามนั้นก็จับโยนให้มันเลยบ่ต้องไปเกี่ยวยากกันนะ
จ้า
อืมครับตอนนี้ปกติมีหลายตัวกันบ่ปล่อยไปเรื่อยๆแม่นบ่
จ้าปล่อยไปแน่
โอ
เอาไป้ฝากทับแน่
เออขนาดนี้นะครับเขาก็ ย่างมาเบิ่ง
เดี๋ยวควายน้อย
หัวควายตัวแม่คือตัวผู้ครับผม
ตัวแม่จากควายน้อยได้ปีหนึ่ง
อืม
ได้ปีกับบ่ทันได้พอโดนดอกเพิ่นเกิดอันวังสิบแปดมีนานั่น
อืม อืมครับ
นี่ควายปีหนึ่ง
มันตื่นบ่มันตื่นเฮาบ่เฮาถือกล้องมาสิ
มันบ่ตื่นดอกจ้า
มันซื้อหยังแม่
โอ้แม่กำไร
แม่กำไรเอ้ย
แม่กำไรลูกลูกว่าลูกเก้าเจริญว่าซั่น
แม่กำไรคนสวย โอ้ครับพันอย่างก่อนเนี่ย
อันลูกเก้าเจริญว่าซั่น
ลูกเต้าเจริญ
จ้า ซื้อมาแต่น้อยๆผลซื้อมา
อืม เด้ ฝากเบอร์โทรไว้นะหากมีคนอยากได้แม่
โอ้ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์ แปดแปดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ
จ้า
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด
แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ารายละเอียดจังใดอยากสอบถามราคาจังใดก็ให้โทร
จ้า
เนาะ
จ้าโทรติดติดต่อได้จ้าถามราคา
โทรตาม ติดต่อได้แม่ก็มีทั้งเฟซแล้วก็ไลน์เนาะ
จ้าจ้า
เบอร์โทรนั่นก็เป็นเบอร์ไลน์พร้อม
จ้า
โอ้ครับถือว่าบ่ขี้ไล่งองามอยู่น้ำตามสภาพนะบ่มีโรคมีภัยเนาะ
จ้า
นะครับ สองครับต่อมาก็เป็นไฮอ้อยนะแม่เนาะโอ้ไฮอ้อยแม่ก็ใส่พวกน้ำหมักจุลินทรีย์อย่างนั้นบอกคือปุ๋ย
จ้า อ๋อใส่ปุ๋ยจ้าแต่ว่า
โอ้ใส่ปุ๋ย
เพิ่งฆ่าหญ้าไปบ่ทันได้โดน
เพิ่งคายาไปโอ้ครับ น้ำโซลาร์เซลล์เขาก็สามารถดันมาฮอดพี่แล้วนะแม่เนาะถือว่าโอเคอยู่
จ้า
ไอ้คลองน้ำนี่คลองน้ำอย่างครับแม่เนี่ย
อ๋อนี่น้ำมันเป็นพองเป็นหนองอันประจำบ้านจ้าจ้าหนองหนอง
ประจำหมู่บ้านเลย นะครับแห้งแห้งบ่
ก็
มีมือแห้ง
สิแห้งอยู่จ้า สงกรานต์นี่ตะเก้ากับสงกรานต์หลังสงกรานต์หรือกลางฝนจังซี่ก็แห้ง
อ่าแล้วบัดนี้เขาเจ้าบ่มาจับปลากันติปลาสิบ่มีหลายพะโลเลย
เข้าเจ้าก็มาอยู่ บางเข้าเจ้าก็บ่ค่อยมาดอก
อืม ครับวู้เบิงเบิงให้อ้อยเพิ่นนะครับอันนี้ก็นี่ต่อเท่าไหร่มั้งเนี่ยจากต่อแล้วนี่แม่ต่อสามต่อสี่
อ๋ออันนี้อ้อยอ้อยอ้อยปลูกไม้จ้ะ
เด้
อ่าอ้อยปลูกไม้มันมันสิบ่หนาปานใด
สิบ่นาปานใด
จ้ะ
อืมโอเคครับโอ้โหครับสุดยอดสุดยอดการเกษตรของเราเนาะครับเนาะ นี่นะครับคือคือว่าอยู่คนเดียวอยู่กับยายแล้วก็
อันนี้แปลงหญ้านี่ก็แปลงหญ้าไว้ให้ควาย
เราก็เฮ็ด อืม หญ้านี่ครับปลูกไว้จะให้งัวกินควายกิน
จ้าจ้าไว้แต่เลี้ยงควายเลี้ยงงัว
อืมครับ อ่าถือว่า ใส่ความเพียรพยายามเติบครับโซลาร์เซลล์ก็อยู่ฝั่งพูดแหละครับที่มองเห็นนะครับเนาะโซลาร์เซลล์ก็อยู่นู่นเลยสถานแห่งนี้ก็คือใกล้ภูเวียงแม่นบ่แม่
จ้าแต่ก่อนก็ขึ้นอำเภอภูเวียงตอนนี้มาแยกเป็นอำเภอหนองนาคำ
อืม อืม เอาอยู่นั่นเน้นเขตของนะครับ
จ้า
อืม
แต่ก่อนขึ้นอำเภอภูเวียง
อืมอืมอืมถือว่า มันได้บรรยากาศเดียวกันเมื่อวานนี้ผมก็ไป แถว เอ่อภูเวียงคือกันแต่ว่ามันอยู่โซนทั้งเลยบ้านทินุดม นั่นเพิ่นก็เป็นครูเกษียณนะครับเพิ่นก็เฮ็ดลักษณะใกล้ๆเคียงกันส่วนใหญ่แล้วการเกษตรนี่ยังยืนอยู่ได้นะแม่เนาะ
จ้า
อืม มีเงินมีทองใส่นะครับ ผมในจุดนี้ ก็ถือว่าผมได้เฮ็ดไอ้วิดีโอนะครับ แล้วก็ช่องของพี่แรมหลานนาคาถ้าผู้ใดติดตามอยู่นะครับ ก็สิหาสาระดีๆนะครับ มาฝากกันนะครับก็คือต้องเข้ามาเบื้องแน่จากน้อยนะครับเนาะอย่างที่ไร่มันก็จะมีจุดเด่นอีกอย่างสักอย่างหนึ่งเพื่อคนถึกตาต้องใจนะครับเนาะมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่หลายๆ คุณแม่อย่างครับ
คุณแม่น้อยจ้า
ครับคุณแม่น้อยนะครับ ที่ให้โอกาสผมเฮ็ด YouTube ในมื้อนี้ก็ขอขอบคุณและขอกราบสวัสดีครับ
จ้า